นี่นะครับ เราจะมาลองระเบิดโค้กใน สโลโมชั่นกัน ไปดูกันครับ เนี่ยมันแตกที่ตูด เมื่อกี้นี้มันระเบิดทิ้งไป โอ้ย น้ำออกมาเต็มเลย นี่ โอเคครับสำหรับวันนี้นะครับ ลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์และที่สำคัญที่สุดคือ Subscribe นะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมเยนซ่า Channel